ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ออกไปทำธุระนะคะ สามีไอ ตอนเช้าอ่ะอากาศ กบว่าอากาศตอนเช้าเนี่ยกบค่อนข้างที่เป็นจะเป็น allergy ก็คือแพ้ เนี่ยกบยังรู้สึกเลยเวลากบถ้าถ้ากบไปทำธุรกรรมอะไรต่างๆนะคะ ที่เราจะต้องนั่งรอเนี่ย กบรู้สึกกังวลกังวลนะคะเพื่อนๆกังวลใจที่แบบ <coughs> จริงๆเราไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แต่เราเหมือนละ เหมือนกับหนูกบเป็น allergy เป็นแพ้อะไรอย่างเงี้ยพอแพ้ มันจะเหมือนแบบระระคายระคายคอหรือคันจมูกมัน <coughs> แบบเนี้ยกบก็กลัวนะคะ วันนี้อ๋อวันนี้กบจะไปทำธุระที่ธนาคารนะคะปาค่ะตามตามกบไป เดี๋ยวกบพาไปดูนะคะ ธนาคารที่นี่เป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะกบมาถึงแล้วนะคะ ธนาคารนี้ วันนี้คนค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ ก็โอเคค่ะ นี่ Bank of America ที่นี่ก็มีแบงค์หลายแบงค์นะอู้ดอกไม้ก็สวย ไปเดินไปเลยค่ะ คิดว่าคนก็รอเยอะ ก็จะมีเก้าอี้นั่งให้สวยจังเลย <laughs> เก้าอี้นั่งสวยมาก วันนี้คิว คิวเยอะมากๆเลยนะคะ เก้าอี้สวย วันนี้คิวเยอะมากนะคะ ตอนนี้เวลาสิบโมงนะคะ คนแบบต่อคิวยาวมาก คิวเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ สรุปแล้วทำไม่ได้นะคะ วันนี้ ไม่ได้ทำธุรกรรมนะคะ กบก็ได้ลง appointment เอาไว้ เป็นวันไหนนะคะที่เรา วันพฤหัส
October October first สิบโมง
วันพฤหัสอาทิตย์หน้า หรือวันพฤหัสนี้
ที่หน้า
อ้อม
พฤหัสก็พรุ่งนี้
วันนี้วันอังคารนะคะ วันพฤหัสก็อีก พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสอีกเก้าวันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ ที่เราจะไปธนาคารนะคะ คลิปก่อนหน้านี้เราไปแล้ว ธนาคารเขาบอกให้เรา appointment ก็คือจองคิวนะคะ ก็ข้ามมาเป็นวันพฤหัสก็คือวันนี้นะคะ ไปกันค่ะเราไปธนาคารกันนะคะ ไป ชูตัวนี้ท้องฟ้าสวยมาก เป็นสี ฟ้าเลย ปกติต้นไม้ตรงเนี้ยถ้า มันเริ่มที่เขาเรียกอะไร ใบไม้เปลี่ยนสีฤดูเปลี่ยน ต้นไม้ตรงนี้จะเปลี่ยนแต่ยังไม่แปลว่ายังไม่ยังไม่นี่เท่าไหร่ โอ้วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสจังเลย นี่คือหน้าหมู่บ้าน ธงชาติอะไรก็ไม่ <laughs> เขาก็ งงกับอพาร์ตเมนต์ตัวเองจังเลย ธงชาติอะไรเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะหนูก็งงเนาะ เขาเปลี่ยนธงไปเรื่อยๆนะสังเกตไหม สามีก็ไม่สังเกตแต่กบสังเกตนะเขาจะเปลี่ยนธงไปเรื่อยๆเลยอพาร์ตเมนต์อะ ท้องฟ้าสวยค่ะไปกันค่ะไปกัน เรามาถึงธนาคารแล้วนะคะตอนนี้เวลาเก้าโมงกว่าเนาะ มีคนมายืนรอคิวแล้วโอเคเรา เข้าไปต่อแถวกับเขาดีกว่าไป ตอนนี้เรามาต่อคิว เข้าคิวถึงแม้ว่าเราจะได้คิวแต่เราก็ยังไม่ยืนต่อคิว <laughs> สามีสามีก็บอกว่าในเราเราได้คิวเราจะมายืนเหรอ เอามายืนเถอะเดี๋ยวพอเดินไกลๆเดี๋ยวไม่ได้ยินหนู เดี๋ยวพอถ้าเราได้คิวเสร็จเขามาเราก็เดินเข้าไปแล้วก็เอาบัตรบัตรนัดให้เขาแค่นั้น ไม่ใช่บัตรนัด <laughs> คิว โอเค มาทำอะไรคะ
สมัครงาน
อ๋อมาสมัครงานอุ้ยเรียนจบอะไรทำไมมาสมัครงานดีแท้ธนาคาร
เกี่ยวกับในจบแล้วเกี่ยวกับหน้าตา
อ๋อ <laughs> จะอ้วก สวยดี สีเหลืองเยอะเลยคิวคิวยาวมากเลยนะคะเพื่อนๆธนาคาร เราเข้ามากันแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็รอนะคะ ไปแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่กบมาทำธุระในแบงค์นะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเรา appointment หรือว่านัดคิวนะคะ เพื่อนๆ ก็เลยทำไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อนๆ โอเคค่ะ กบขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย กบรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ บ๊ายบาย